สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของอัตราจังหวะเพลง ในภาพนี้เป็นภาพฉิ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของอัตราจังหวะของฉิ่ง ฉิ่งนะคะเป็นเครื่องดนตรีที่สำคัญ เพราะว่าเป็นเครื่องดนตรีที่คอยกำกับจังหวะให้กับวงดนตรีไทยของเรานั่นเอง จังหวะของฉิ่งนะคะ แบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 อัตราด้วยกัน นั่นก็คืออัตราจังหวะ 3 ชั้น อัตราจังหวะ 2 ชั้น และอัตราจังหวะชั้นเดียว เราจะไม่เรียกว่า 1 ชั้นนะคะ เราจะเรียกว่าชั้นเดียว เรามาดูนะคะว่าอัตราจังหวะ 3 ชั้นนั้น เป็นอัตราจังหวะที่มีความช้าที่สุด ส่วนอัตราจังหวะ 2 ชั้น เป็นอัตราจังหวะที่มีความเร็วปานกลาง และอัตราจังหวะชั้นเดียว เป็นอัตราจังหวะที่มีความเร็วที่สุดค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาตบมือนะคะ แสดงการนับจังหวะของฉิ่งให้นักเรียนได้ดู แล้วก็จะให้นักเรียนได้ฝึกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นแผนผังของอัตราจังหวะฉิ่ง ก็จะมีอัตราจังหวะ 3 ชั้น 2 ชั้น แล้วก็ชั้นเดียว เดี๋ยวเรามาดูจังหวะที่ช้าที่สุดนั่นก็คืออัตราจังหวะ 3 ชั้น มีวิธีการนับแบบนี้นะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะ วิธีการนับของอัตราจังหวะ 3 ชั้นคือ 1 2 3 ฉิ่ง 1 2 3 ฉับ 1 2 3 ฉิ่ง 1 2 3 ฉับ ต่อไปเป็นอัตราจังหวะ 2 ชั้น 2 ชั้นมีความเร็วปานกลางนะคะ ก็จะมีความเร็วกว่า 3 ชั้นนิดนึงอ่ะมาฟังกันนะคะ 1 ฉิ่ง 2 ฉับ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 ค่ะ ต่อไปเป็นอัตราจังหวะชั้นเดียวด้านล่างนี้นะคะ เป็นอัตราจังหวะที่มีความเร็วที่สุดวิธีการนับนะคะ ฉิ่งฉับ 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 เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ตัวอย่างที่คุณครูตบมือไป นักเรียนจะได้เห็นว่าความเร็วของแต่ละอัตรานั้นมีอัตราที่แตกต่างกัน โดยอัตรา 3 ชั้นจะช้า 2 ชั้นจะปานกลาง และอัตราจังหวะชั้นเดียวนั่นก็คือเร็วที่สุด เดี๋ยวคุณครูจะให้หนูเนี่ยได้ลองตบมือนะคะ ตามแต่ละอัตราจังหวะเหมือนที่คุณครูนับเลยนะคะ แล้วก็ส่งคลิปมาให้คุณครูได้ชมด้วยวันนี้นะคะ พอแค่นี้วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ